สวัสดีค่ะเด็กๆในหน่วยที่ ยี่สิบห้า นะคะ เครื่องทุ่นแรงวันที่ ห้า สบายเมื่อใช้ลิฟต์ค่ะ อ่าแต่ก่อนนะคะลูกเราไม่มีลิฟต์เราก็จะใช้บันไดนะคะลูกในการขึ้น ลงบันไดนั่นเองค่ะ แต่กว่าจะถึงชั้นที่เราจะไปนะคะก็เกิดความเหนื่อยล้าใช่ไหมคะ ก็ได้มีการสร้าง สร้างลิฟต์ขึ้นมานั่นเองนะคะเวลาเด็กๆจะขึ้นไปในตึกนะคะชั้นที่สูงๆเด็กๆก็ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะลูกขึ้นลิฟต์นะคะเพื่อที่จะไม่เหนื่อย นี่คือรูปลิฟต์นะคะที่เด็กๆเคยพบเห็นอาจจะมีตามห้างนะคะ หรือมีตามคอนโดที่มันมี สูงๆนะคะลูกก็จะมีลิฟต์เช่นเดียวกันค่ะ อ่าอันนี้ก็จะมีอยู่ในห้างในกรุงเทพอะไรอย่างนี้นะคะลูกบ้านเราอาจจะไม่ค่อยพบเห็นสักเท่าไหร่นะคะแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะเป็นงานในหนังสือ บอกว่าให้เด็กๆดูภาพการเดินเข้าแถว นะคะเข้าแถวรอเข้าลิฟต์ แล้วเขียนตัวอักษร A S ถึงตัวอักษรพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว E A แล้วฝึกเขียนคำศัพท์นะคะลูก ที่ถูกต้อง นะคะ อ่ะดูคำแรกก่อนเลยนะคะ ลูกแอปเปิล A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  อ่ะเด็กๆลองทายสิคะเราต้องเติมตัวพยัญชนะตัวอะไร อ่าตัว A นะคะต่อไปตรงค้างคาว B b bag B b bag อ่า ตัวอะไรคะ B b ใช่ค่ะก็คือตัว B นั่นเองนะคะ ต่อไปตรงรถ C คือ car C คือ car ตัวอะไรคะ ตัวเคออกเสียงเคอก็คือตัว C นะคะค่ะก็แปลว่ารถยนต์นั่นเองนะคะต่อไปในวงกลมสีเหลืองนะคะเด็กๆออกเสียงตามพ่อนะคะ D the doll D the doll แปลว่าตุ๊กตานะคะ D the ก็คือตัวอะไรคะ ตัว D นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในช่องวงกลมสีแดงนะคะ อ่านตามพ่อนะคะ E A elephant E A elephant ช้าง E A ออกเสียงว่า A ก็คือตัวอะไรคะ ตัว E นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบ เป็นรายงานในหนังสือนะคะลูกเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพคนที่ยืนอยู่ในลิฟต์แล้วกากบาททับตัวเลือกของภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นนะคะเด็กดูในข้อที่หนึ่งเลยนะคะว่า คนที่ยืนในลิฟต์นะคะ ภาพไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะก็กาภาพนั้นนะคะลูก ต่อไปเป็นแผ่นงานนะคะบอกว่าให้เด็กๆนำตัวเลือกที่กำหนดให้มาเขียนคำผสมสระโอ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่านเด็กๆดูคำแรกเลยตรงน้องผู้ชายนะคะอ่านตามตัวนะคะ สอโอมอสม ไม้โทส้ม อโอโอ ส้มโอ อ่ารูปส้มโออยู่ด้านล่างเห็นไหมคะมีตัว อ่าอะไรหายไปบ้างอ่าเด็กๆก็เอามาเติมให้ครบนะคะลูกต่อไปคำที่สองตรงน้องผู้หญิง ชี้นะคะแล้วอ่านตามพ่อนะคะ บอใบไม้สระโอ บอโอโบ บอใบไม้สระโอ บอโอโบอ่านเด็กเห็นรูปโบไหมคะ ใช่แล้วค่ะนั่นแหละค่ะแล้วเอามาเติมนะคะ ต่อไปคำที่สามตรงคุณแม่นะคะเด็กๆอ่านตามพ่อนะคะ ตอแอ มอแตง มอโอโม แตงโม อ่าเห็นไหมคะแตงโมอ่าเด็กๆดูซิว่าคำว่าแตงโมคำไหนหายไปเอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะเด็กอ่านตามพ่อปอ อินอ ปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต อ่าคำว่าปิ่นโตที่ใส่ข้าวมีคำไหนหายไปนะคะเด็กเอามาเติมให้ครบค่ะเสร็จแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะเขียนชื่ออนุบาลสองทับอะไรเติมมาด้วยนะคะ ใบงานใบต่อไปนะคะเขาบอกว่า ให้เด็กๆเขียนจำนวนตัวเลขตามโจทย์ที่กำหนดให้ลงในช่องสี่เหลี่ยมและหาคำตอบจากผลบวกของภาพนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่งนะคะรูป รูปเครื่องดูดฝุ่นนะคะเด็กๆก็ลองนับแถวที่หนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ แล้วก็แถวที่สองมีเครื่องดูดฝุ่นกี่เครื่องนะคะเด็กก็เติมลงไป นะคะตรงกลางมีเครื่องหมายบวกก็คือเด็กๆต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองมารวมกันนะคะลูกแล้วเติมลงในช่องที่สามนะคะเด็กๆลองนับแล้วเติมดูนะคะลูกเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลอนุบาลสองทับอะไรเติมมาให้ครบนะคะ อ่าใบงานใบนี้ก็ให้เด็กๆลากเส้นสระและคำผสมสระโอและสระโอ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม สระที่อยู่ในช่องสีฟ้านะคะ ก็คือสระโอนะคะ สระโอเราจะออกเสียงว่าโอนะคะ ส่วนคำที่สองที่อยู่ในช่องสีส้มคือสระโอนะคะก็จะออกเสียงว่าโอ อันนี้เด็กดูคำแรกตรงตอเต่านะคะ ตอเต่าสระโอ อ่านตามพ่อนะคะ ตอเต่าสระโอ ตอโอ โต ไม้ตีโต๊ะ อีกครั้งนะคะ ตอโอ โต ไม้ตีโต๊ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ตรงมอม้าอ่านตามพ่อนะคะ มอโอโม หอโอโห โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห เด็กก็เขียนตามรอยจุดปะให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเด็กก็เขียนชื่ออนุบาลสองทับอะไรนะคะเติมให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นใบงานนะคะ ใบต่อไปนะคะ เป็นใบงานภาษาอังกฤษนะคะลูก เขาบอกว่าให้เด็กเขียนตัวอักษร A A B B C K D D E A นะคะ ตามรอยจุดปะนะคะลูก เสร็จแล้วนะคะ ลูกให้เด็กๆเขียนเองนะคะ ตรงที่มีรูปดินสอชี้นะคะจำนวนสองครั้งนะคะ เวลาเขียนเด็กๆต้องเขียนทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ลูกคู่กันนะคะ จนถึงตัว E เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะลูกอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ อนุบาลสองทับอะไรมา เขียนมาให้ครบนะคะลูก อ่า อันนี้เป็นใบงานศิลปะนะคะ บอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพคนนะคะ แล้วปะติดลงในภาพลิฟต์ให้สวยงามนะคะ ก็คือให้เด็กๆระบายสีคนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ลูกระบายเลย เสร็จแล้วก็เอามาแปะในลิฟต์นะคะ เด็กๆอยากให้เขายืนตรงไหนอยู่ในลิฟต์หรือนอกลิฟต์ก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ อนุบาลสองทับอะไรนะคะ เติมมาให้ครบนะคะค่ะวันนี้ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนและตั้งใจทำงานกันด้วยนะคะครูอ้อมีงานให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะครูอ้อไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ